กดเปิดไปเลยครับ มาแล้วครับ จะได้ใครไปดูกันครับ ใครก็ได้ ใครก็ได้นะครับ ใครก็ได้ กดเปิดเลยครับ ไม่ต้องคิดอะไรมาก เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว จังหวะนี้จะได้ใคร สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสุ่ม iconic moment ทีมเรอัลมาดริดนะครับ เรอัลมาดริดนี่ก็มีแพ็คนี้นะครับ มีสอง iconic moment นะครับ ที่มาใหม่นะครับ นี่เลยครับ คนแรกก็โรเบโตคาร์ลอสนะครับ เคยมาแล้วนะครับ คนที่สองนะครับฟานเดอร์ฟาร์นะครับ มาครั้งแรกนะครับ ในเสื้อเรอัลมาดริดนะครับ แล้วก็ซาบี้อลองโซนะครับ ก็มาครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ได้ยินข่าวมางานมานานแล้วนะครับ แต่ครั้งนี้มาจริงๆแล้ว มา เดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยครับ กดที่ Iconic Moment นะครับ สองคนหนึ่งครั้งนะครับ คนละครั้งนะครับ เฮ้ย มาแล้วว่ะ ครั้งแรกก็มาแล้วว่ะ โอ้โห เอาเรื่องนะครับ เอาเรื่อง แพ็คนี้เอาเรื่องนะครับ สูตรผมก็ไม่ยากนะครับ กดที่ Iconic Moment สองคนนะครับ คนละครั้งนะครับ หรือว่าจะกดคนละสามครั้งก็ได้นะครับ แล้วแต่ศรัทธาเลยนะครับ ได้ใครเนี่ย ได้ซาบี้อลองโซนะครับ หน้าแบบนี้ใส่เลยนะครับ ซาบี้อลองโซนะครับ โอ้ ผมก็แคปรูปแป๊บหนึ่งนะครับ ครั้งแรกก็มาเลยนะครับ แพ็คนี้ไม่น่าจะเกลือนะครับ ผมว่านะ เนมาผมสุ่มไปหลาย ไอ ดี นะครับ ไม่มาเลยนะครับ อย่างเกลือเลย มาครั้งที่สอง คาร์ลอสกับฟานเดอร์ฟาร์มา ใครก็ได้ ใครก็ได้ ซาบี้อลองโซมาซ้ำก็ได้นะ มาเลย มาเลย เดี๋ยวเอาไปเทรด เอาบอลดำ ครั้งที่สองก็ยังไม่มานะครับ ครั้งแรกมานะครับ ครั้งที่สองไม่มา สูตรผมก็ซ้ำๆนะครับ เดิมๆครับ ถ้าใครคิดว่ามันไม่ใช่สูตรก็ไม่ต้องทำตามก็ได้นะครับ มา สุ่มไปแล้วสามครั้งนะครับ ครั้งที่สี่มา ฟานเดอร์ฟาร์กับโรเบโตคาร์ลอสนะครับ โรเบโตคาร์ลอสนี่ยืนแบ็กซ้ายนี่ผมให้เต็งหนึ่งเลยนะครับ ใน iconic moment นะครับ เออร์วินไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ คาร์ลอสนี่สุดจัดนะครับ สปีดก็ได้นะครับ มา เปิดกันเรื่อยๆนะครับ ครั้งที่เอ้ย ได้ลูก้าโมริชมา สวยพี่สวย มาครั้งสุดท้ายจะได้ใครหรือเปล่านะ ผมจะลองไปอัพเวลดูนะครับ ว่ามันจะตันที่เท่าไหร่นะ คนสุดท้ายไม่มานะครับ เฮ้ย ได้วารานมาว่ะ ได้สุ่มหกครั้งนะครับ iconic moment มาหนึ่งครั้งนะครับ บอลดำมาสองครั้งนะครับ ถือว่าไม่เกลือนะครับแพ็คนี้ เราไปอัพเวลกัน ไม่รู้จะอัพได้หรือเปล่านะ ขายนักเตะทีมอะ นักเตะทิ้งอะ ขายไปเลย ใครไม่เล่นขายไปเลย อัพซาบี้อลองโซกัน บาลานอยู่ไหน บาลานกับลูก้าโมริตเออนี่ มาขายกัน ไปอัพกันนะว่าจะได้หรือเปล่านะ ดูทรงแล้วไม่น่าจะตันนะครับ ดูทรงแล้วไม่น่าจะตันนะครับ อัพกันเลย จะตันเรื่อยเท่าไหร่นะ ไม่ตันนะ ไม่ตันแน่นอนครับ โอ้โห ได้แค่แปดเอง โอ้โห น้อยจัดเลย โอเค เดี๋ยวผมเปลี่ยน ไอ ดี ก่อนนะครับ จะเอา ไอ ดี ใหม่มาสุ่มนะครับ บางทีจะได้ฟันเดอร์ฟาดฟันเดอร์ฟาดนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ ไอ ดี ใหม่เลยนะครับ เรามาสุ่มกันเลยนะครับ สูตรผมก็ไม่ง่ายๆนะครับ กดที่ Iconic Moment สองคนนะครับ คนละครั้งหรือสามครั้งก็ได้นะครับ มา ครั้งแรกมา ไม่มานะครับ ครั้งแรกไม่มาครับ ได้โทนี่โค้ดมานะครับ เฮ้ย ทำไมแพ็คนี้บัตรหนักออกง่ายจังวะ สุ่ม ไอ ดี เมื่อกี้ก็ออกสองคนนะครับ บันดำนะครับ แล้วก็ไอคอนหนึ่งคนนะครับ เฮ้ย ได้เอเดนอาซามาอีกว่ะ เฮ้ย สอง สองบันดำติดเลยนะ เราต้องต่อสูตรนะครับ กดที่ เอเดนอาซาเลยนะครับ เฮ้ย อยู่ข้างโรเบโตคาร์ลอสเลยว่ะ อย่างนี้โรเบโตคาร์ลอสต้องมาแล้วอะ โอ้โห ลิ้นพันนะครับ ครั้งที่สามก็ไม่มานะครับ ถ้าครั้งที่สามได้บอลดำอีกนี่ก็ สุดจัดเลยนะครับ แพ็คนี้ ครั้งที่สี่นะครับ ครั้งที่สี่ จะมาหรือเปล่านะ โรเบโตคาร์ลอส เฮ้ย ได้เบนเซนมาป่ะ สุ่มสี่ครั้ง บอลดำมาสามครั้ง แล้วก็บอลทองมาหนึ่งครั้งนะครับ โอ้โห แพ็คนี้เอาเรื่อง เอาเรื่องนะครับ เบนเซนมา เบนเซนมาอยู่ไหนวะ เออ นี่ไง นี่ไง เจอแล้วครับ ลิ้นพันนะครับ ตอนนี้นะครับ โลกจัดเลย มากดที่เบนเซนมานะครับ สามครั้งนะครับ กดเปิดเลย ไม่มานะครับ ได้บอลทองมาครับ ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ พอเราได้ซาเบียลองส้มนะครับ ผมอยากได้ฟันเดอร์ฟานนะครับ อยากได้มากเลยนะครับ กดเปิดเลย ครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ เฮ้ย มาแล้วว่ะ สีชมพูมาแล้วครับ ครั้งนี้จังหวะนี้จะได้ใคร ขอฟานเดอร์ฟาสหรือโรเบโตคาร์ลอส เท้าซ้ายโรเบโตคาร์ลอสหรือเปล่าวะ ชื่อไม่น่าใช่นะครับ น่าจะเป็น ฟานเดอร์ฟาสนะครับ โอ้โห สุดยอดนะครับ สอง ไอ ดี นะครับ ได้ ไอ ดี ละ ตัวนะครับ ฟานเดอร์ฟาสมาแล้วนะครับ โอเค กดล็อกไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปจัดทีมกันนะครับ ผมได้ทีมมาดริดมาเยอะอยู่ ไปจัดทีมกัน เลยนะครับ ทีมผมก็สร้างใหม่นะครับ ไอ ดี ใหม่สุ่มใหม่นะครับ ฟานเดอร์ฟาสนะครับ โอ้โห บอลดำเยอะนะครับ เล่นวันแรกนะครับ ได้บอลดำตั้งเยอะเลย โทนี่โค้ด ได้บอลดำมาสามตัวเลยนะครับ ถือว่าสุดยอดแล้วครับ ไอดีเมื่อกี้ครับ บอลดำสองตัว ไอคอนหนึ่งตัว ไอดีนี้ไอบอลดำสามตัว ไอคอนหนึ่งตัวนะครับ โอ้โห แพ็คนี้น่าสุ่มนะครับ ไม่เกลือนะครับ ถือว่าใช้ได้เลย เนี่ยครับ คนที่เราสุ่มได้ เบนเซม่า เอเดอาซา แล้วก็โทนี่โค้ดนะครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเป็นกำลังใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ